โอ้โห แล้วทำไมมันยิงกูได้ซะเยอะเลยนะ
อ่า <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ
ไหนวะดูดิ
เออมันต้องอย่างนี้สิยิ้ม
เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิมันต้อง
<laughs>
มันต้องอย่างนี้สิ
เฮ้ยโอ้โหนี่มันภาพแบบสุดยอด
เออ
เออ นั่นน่ะช่วยกันยิงช่วยกันยิง
ยิ้มยิ้ม นี่แหละ <laughs> นี่แหละ <laughs> นี่แหละที่ใฝ่ฝันไงยิ้ม
โอ้โหนี่แหละนี่แหละที่ใฝ่ฝันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ที่กูต้องการไอ้เหี้ยเอาก่อนหน้านี้เอาเหี้ยอะไรให้กูเล่นเนี่ย เล่นเนี่ย
นี่แหละที่กูต้องการขอขออย่างเดียวเหี้ยอย่ากากเหมือนตาก่อนนู่นก็พอแล้วไอ้เหี้ย
ไปยิ้มเราไปซ้ายดีไหม
ยังโหลดไม่เสร็จเลยเพื่อน
โอเค
ไม่เสร็จเลยเพื่อน
<laughs> โอเคเพื่อนโอเคโอเค
มึงเหลือไว้ทำไมแปดร้อยเนี่ย
กูอยากจะไปซ้ายนะแต่กูดูก่อนจะมีคนวิ่งไปขวาไหมอ่าไม่มีงั้นกูวิ่งไปซ้ายก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่กูวิ่งไปขวามึงจะไป
อือ ออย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 
อ่า
ซ้ายเหรอ
ไปซ้าย
เดี๋ยวเรียกกูไปซ้ายกูไปซ้าย
เนอะ <laughs> ตามกูเฉย
ตามมีอะไรเงี้ย
โอเคเหี้ยไม่ต้อง support กูก็ได้อะ
ต่อใครวะ
อะไรวะ
โอ้โห
ก็แค่ก็แค่ก็แค่จะบอกให้รู้ว่าถ้ามึง support กูมันก็จะมี win rate เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง
พี่ไปเลี้ยวไปหาพี่แล้ว
<laughs>
หาพี่แล้ว
งั้นงั้นกูเดินไปหาพี่แล้ว
เพราะมันไม่มีใครเล่นอินดี้แบบกูไงเอาเรือลาดตระเวนไปดันนะมึงเห็นไหมไอ้สัตว์ ดันไล่ตบดีๆนะไอ้เหี้ยมึงมึงถามดิไอ้เหี้ยมีมีมีใครเล่นแบบกูได้ว่าไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์
อ่ะอย่างน้อยผมก็ทำไม่ได้อ่ะโอเคไหม
<laughs> แม่งบั่นทอนจิตใจนี่หว่าเลย ไม่พูดถึงว่าพูดถึงว่าคนสมัยเนี้ยมันเห็นแก่ตัวกันมันไม่ค่อยตามตามหน้าที่ของตัวเองเรือลาดตระเวนมีหน้าที่อะไรมันก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองไปสิ
อ๋อ
ไม่ไม่เข้าใจอยู่เข้าใจคือเขาคือต้องบอกว่าต้องบอกว่า
รอยิงแต่ sniper อยู่ข้างหลัง
skill ของคุณเบียร์มันคือความสามารถเฉพาะตัวเว้ยต้องใช้คำนี้ใช้คำพูดนี้เพราะว่า ถามว่ามันดันได้ไหมก็ถ้าขึ้นกับประสิทธิภาพเรืออย่างเงี้ยบางลำอ่ะมันสามารถดันได้แต่บางลำที่มันไม่ควรดันอย่างเงี้ยแล้วมันดันได้เนี่ยต้องถามว่าทีมทำอะไรกันอยู่ให้มันดันน่ะ ต้องถามแบบนี้ทีมทำอะไรกันอยู่ให้มันดันน่ะเลย
ได้ได้จะเท
อาตะโกนอะ
แล้วเรือที่ควรดันจริงๆอะไปไหน
นโตะเหรอ
เอาโอบไม่ไปซ้ายเหรอ
ฮะ
ไม่ไปซ้ายเหรอ
<laughs>
มึงแห่กันมาทำไมเนี่ยมึงแบ่งกันไปฝั่งนู้นก็ได้มันเหลือเลนนีนลำเดียวเองน่ะมึงแบ่งไปคนนึงแบ่งไปฝั่งนู้นคนนึง เดี๋ยวเลนนีนจะตายเอานั่นน่ะ
มันยิงใครวะ มันยิงใครวะ มันยิงอะไรวะ
กูโดน เอ็น ซี เด้งแล้วเนี่ย ไอ้ยิ้มโดนยิงแล้วเหรอ
ยังไม่โดน damage ยังไม่ลดเลยเลยไม่ลดเลย
แม่ไก่เอาเรื่องอยู่นะ
กูหลบหลังอามากิ
อ่าจ้า
เอาไม่ลงหรอก
โอเค
เอ้ยแล้วมึงเอาเครื่องต่อมารวมกันอย่างนี้ก็ขอบคุณสิครับไอ้เหี้ยกูกด เอ เอ เบิร์ดทีเดียวกูคุ้มเลยเนี่ยเห็นไหม
เออ
ไอ้เฮ้ยมันจะหลุดมาลูกนึงมาโดนกูไม่ได้นะเฮ้ย
<laughs> เขาหลบเขาหลบได้อะยิ้ม
เฮ้ย โอ้โหผมสุดระยะพอดี
<laughs> โอเค เว้ย ไม่โดน มีคนเล็งกูลำหนึ่งซึ่งก็น่าจะเป็น เอ็น ซี อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเรียกใครกลับวะเขาเรียกให้พี่กลับอะ
ฮะ
สงสัยว่าเราต้อง
เขา เรียกตะโกกลับอะ Get back
get back แล้ว <laughs> แค่เล็งกูชานโฮส <laughs> เอ้ย โอ้โอ้
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ ยิงให้มันโดนกันหน่อย
หลังเกาะ
อะไรวะเนี่ย <laughs> หลังเกาะ
อืม
ไม่ใช่กูหมายถึงกูหมายถึงไอ้พวกที่ยิงกูอ่ะมึงยิงให้มันโดนกันหน่อย
เฮ้ยเจวิสเจวิส เจวิส
ต่อใครวะเนี่ย
นอน
เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่
หัวตอแพรมันเป็นแพรอะไรเงี้ย
เจวิสเจ้ารอข้าก่อน โอ้ชิบหายแล้ว แย่แล้วอ้า โอ้
โอ้ตาใคร
ดีครับดีดีโอ้ขอบคุณมากเลยการ์ดจอถือว่าโอเคมากเลยขอบคุณมาก
เอื้อเอื้ออือ
การ์ดจอเน่าสินะ
ไม่ไม่ไม่ดีจริงดีจริงไม่ดีผมไม่ผมไลฟ์ไม่ได้หรอกผมพูดเลย
กระจอเน่า
อ่า ตอร์ปิโดหลุดมา <laughs> โดนโดนอามากิไหมน่ะอ้าวไม่โดน
การ์ดจออะไรอ่ะ สามศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เหรอ
เออ
อ้าวสามศูนย์แปดศูนย์จะบ้าเหรอ
ผมเพิ่งออกว่าพี่ไม่จัดเลยเหรอวะพี่
<laughs>
ไม่เป็นไรครับคนเรามีทั้งตาช่วง
ริเชอริเออร์
ช่วงที่ดีและช่วงที่แย่ในชีวิตนะเพราะฉะนั้นสู้ต่อไปครับผมไอ้ช่วงนี้ขี้เกียจเล่น tier บนไหม ฝีมือ tier
อะไรของเอ็น
เดี๋ยวนะ
เจ็ดลง
ซีวะเนี่ย
คือมึงมึงมึงเล็งกูเป็น
มา
first target อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
First Target
โอเคไอ้เหี้ยได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยอาตาโกะสายเอเอน่ะ
มาตะโกใส
เฮ้ ยิบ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 ยังเข้าไปจริงๆเหรอยิบ
กูลืมเนี่ยกู นิ้วนิ้วนิ้วกูไปแล้ว
อย่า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 เพิ่งเข้าแต่แต่แต่ เอ็น ซี ใกล้จะตายแล้วซ้ำมันไปเรื่อยๆ แต่อย่าเพิ่งเข้านะ
มันมันมันถอยหลังไปแล้ว
เพราะมันเยอะมากเลยไอ้ตรงนั้นอะ
ยับหลุมกระสุนอยู่พี่
พยายามหลบกระสุน
คิดก่อนว่าไหนไปดี
มืดรีเชอริเยอร์ ลง โอเค ลงดีอยู่แต่ damage น้อยจังวะ
อ๋อตอนนี้ต้องปั่นตังเนาะนั้นเอาลำนี้ไปก่อน
โอ้ย ตานี้
โอเคเดี๋ยวเอาโอดินไปซะหน่อย
ยิงอะไรของกูเนี่ย
นี่อะไรกูยิงหมื่นหกเองเพื่อนตอนเนี้ย
กับโอดิน
ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูยิงแปลกๆ
หมื่นหกเองเพื่อนเนี่ย
ไม่มีการยิงที่ไหนแปลกไว้กว่าการยิงปืน กูพูดเที่ยอะไรเนี่ย
เออเทนโต โอ้ ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยโอ้โหชานฮอสเจ้าจะมายิงข้าอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
ครับ
ขยันยิงกูจังวะเดี๋ยว
<laughs> เอาเล่นไปแล้วเหี้ย
เฮ้ยชานฮอสดับไฟนะซ้ำได้นะ
เฮ้ยยิ้มจัดการ
ฮะ
อ้าวอ้าวมันอ้าวยิ้มกลับมาแล้ว ชาฮอตเลี้ยวออก
โอเคเอ่อเดี๋ยวไปดูเครื่อง
กูโดนปืนกากๆ
ไม่น่าจะถึงแล้ว
นะ
อย่างชานฮอสน็อกปืนเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
กูโดนปืนจากปืนกากๆอย่างชานฮอสมาน็อกปืนกูเนี่ยนะบ้าเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยปืนเกือบพังไอ้เหี้ย
ฮะ อ้าวเทนโต
เกือบไปนิด
เทนโตเทนโอ้ โอ้ยเอ้ย
เอ้าเวนสะกดผิด
มันเลี้ยวเข้ามาได้ในเรื่องวัน
อ่าโอเคเป็นห้อง
กระสุนลอยข้ามไปหมดเลย
tier แปดครับรอบนี้ ห้อง tier แปดสวยๆแล้วกูอยู่ในตำแหน่งที่โคตรไม่สวยเลยด้วยไหม
กูวนอยู่แถวนี้ก่อนเนี่ยอะไรเงี้ยกูขับวนอยู่แถวนี้
โอเค
โอ้ย
เหมือนมีกระตุกฮะ สงสัยเพราะไอเปลี่ยนระบบไป
รีเชอริเยอร์ โปะ
มีกระตุก
สวยหนึ่งสอง
ชานฮอสติดไฟ
เดี๋ยวนะเช็คก่อน มีกระตุกนิดหน่อยนะเดี๋ยว นิดนึง พอไหวพอไหว
โอ้ยตานี้ยิงอะไรก็ไม่รู้เยอะยิงนกตกปลาหมดเลยกู
ลืมดูเลยมีใครมั่งเนี่ย โอเคไม่หวังกับทีม A เท่าไหร่ เอ่อที่เห็นเป็นสีส้มนะฮะคือแบ็คลิสต์นะฮะคือผู้เล่นที่เราแบ็คลิสต์ไว้นะฮะ อ่าประมาณนั้น
ชานฮอสดับดับทั้งน้ำดับทั้งไฟกูเลยสองจุดเนี่ย
โอ้โห แรงดีจังชานโฮส
อึ๊บ
แตกกันมันน่ะสามร้อยเองเหลือจะหาแล้วนะ
โอเค ชาอ้อยโอ้โห ยังไม่ยอมยังไม่ยอมต่อโชคชะตา
เหลือสามร้อยเหลือทำไมเนี่ย
อืม อ่ะไปแล้วเรียบร้อย
โอเคเราเจอ Impeccable Not Cal Monarch Tirpitz แล้วก็ Bismarck อีกสอง
เอ่อ
สนุกสนานครื้นเครงกันไปนะ
เอายังไงดีเชอริเยอร์
ข้างหน้านั้นมันต่อดิเพื่อน
ใช่นั่นมันตอร์ปิโด
ดุม
แม่โมงามิ
อะไรกันครับนี่ อะไรกันครับนี่
ริเชอริเยอร์ เอ่อ ระยะนี้
โอ้เจอศึกหนักอยู่เนี่ย บิสมาร์กโมนาร์
สวย
เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปชาร์จโมกามิโมกามิเลือดเหลือนิดเดียวเองประมาณหกพันมั้ง หรืออาจจะห้า
เรียบร้อย
โอ้ยตานี้ยิงอะไรก็ไม่รู้กูเฮ้ย
ลิบิตเบรกครบสี่ขั้นแล้ว
คามิโลกับ
หงุดหงิดตัวเอง
ยิงลงตรง
<laughs> รู้สึกหงุดหงิดตัวเอง
กระสุนแซฟลอยมา
อ้าวโมกามิหายไปแล้วเปิดฉากสวยมากเมื่อกี้นี้เอาแล้วก็ปิดอะไรเนี่ย
อ๋อ
เครื่องบินอะไรวะเนี่ย
ไม่ตอนแล้วมั้งโมกามิอ่ะ
แอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมวินส์ไปทำอะไรอยู่หลังเกาะข้างหลังกูวะ <laughs> มาช่วยสปอตต่อหน่อยผมไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้สะบัดตอนหน่อย
<laughs> เออ อืม
เออนั่นละเยี่ยม
เฮ้ยเยี่ยมหวังว่ากูเล่นตกไปแล้วคงจะไม่มีเซอร์ไพรส์นะ
นั่นแหละสิ
ช้าทำได้ดีจ้ะทุกคนทำได้ดีจ้ากูขอแหละพวกมึงอย่าเผลอหลุดโค้งกันก็แล้วกัน
ยิ้มสวยคือบินซะยิ้ม
โอ้โห
ต่อโผล่มาเป็นแพรเลยอื้อหือ
เซอร์ไพรส์ไอ้ยิ้มว่ะ
ใช่ตอโผล่เป็นแพรเลย
ไอ้ยิ้มเราเซอร์ไพรส์ว่ะ
ว้าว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 
เซอร์ไพรส์ใส่ผ้าไหม
เฮ้ยเรนเจอร์
เปลี่ยนเป็นเอชอีแล้วอาร์มอฟี่ก็โผล่มา
แม่กูเห็นเป้าหมายแล้วยิ้ม
What the fuck
โอ้เจวิส โอ้ริวโจซะด้วยแต่กูขอเจวิสก่อนละกันนะ อืม
โอ้ใช้ได้
เจ๋งขนาดนั้นเลยอ่ะเจวิส แต่เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยเทนโตเทนโต
เทนเทนโตโตโอ้โหนี่ไง
เอาวอสไปไม่รีบออกไปแล้วมันเปิดกาบสวยงามเลยนะเอาแล้วมันจะหยุดทำไมวะเอ้า ไม่คิดว่ามึงหายตัว ไม่คิดว่ามึงหายตัวเทนโต คิดว่าหายตัวว่ะเทนโต
กูไม่ได้มีปืนลองแม่นไอ้สัตว์ กูเห็นเอ้ย
อีเจี๊ยบเทนโตคิดว่าตัวเองหายตัวไว้ <laughs> จอดในหมอกไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ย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 คางเยโร่เฮ้ยกูบอกมึงแล้ว
ไม่นะ
โอ้ใช้ฮิวคุ้มจริงเลยอาตาโกะใช้หมดทุกอันเลยไอ้สัตว์เยอะ
อ้าวแล้วมึง อ้าวอ้าวมึงหายไปไหนเนี่ยยิ้ม
นะกูโดนต่อ
อ้าว ตัวตัวแตกไปแล้วเหรอ
โดนต่อแตก
โอเค
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไหวแล้ว
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วไอ้ยิ้ม
แค่นี้ แล้วเหรอ
ไปแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อทีมกูเอาอีกแล
ว่ากูเล็งต่ำแล้วนะทำไมไม่ซีวะ
้ว
ว่าผมก็เล็งต่ำแล้วนะเฮ้ยเรียวโจเฮ้ยเดี๋ยวเอามากี่ก่อน เรนเจอร์จะไม่ออกไปตรงจุดนั้นจริงๆดิเรนเจอร์ โอเค โอเค
โอ้ โห ปวดหัวด
โอีเคเมนเมนเก็บไป
Good morning จึงนักรี
มีตอมาอีกแน่ๆเลย
กระสุนกู
โอ้ซีริวโจด้วยกระสุน เอช อี ว่ะสุดยอดเลยว่ะ จากระยะนี้เนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยไปดวลตัวตัวกับ ไปดวลกับตัวตัวกับลูกศิษย์ยังแพ้มาอยู่เลยอยู่ดีกลับมาฟอร์มดีเฉยเลยวะ
ว่า
วืด โอเคไม่มี damage
โอ้ยกูจะหาเพชรยังไงอีกร้อยหนึ่งเดียวะเนี่ย
ไม่ดาบ
ขาดเพชรร้อยหนึ่ง
ดาบซ้ำว่ะพี่เบอร์สี่ดาวซ้ำ
อ่ะ
อามากิอามากิจะแห้งแล้ว
ไม่ดาบ
เอาให้ตัวอื่นใส่หรือมึงจะอัพอัปเกรดอ่ะ
มันจะแห้งเพราะกูเนี่ยแหละถ้าถ้าไม่มีใครรักกูนะไอ้อะ
โอ้โหดิวโจไปนู่นเลยเหรอ
อืมใช้ได้
อ่ะ กูกูอัพเวลร้อยแล้วนะจะเอาตัวกูไปช่วยก็
โอ้ยสวยเหี้ยร้านสวยไอ้สัตว์
<laughs>
สบายแล้วนะรอบเนี้ย
อะไรนะ อะไรนะพี่
ร้านสวยไอโอ่งแม่งร้านกูสวยมากเลย
ตัวกูอะ
<laughs> นี่กูชมนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่าไง ว่าไงนะพี่ติ
โอเคปืนลองสวย
ตัวกูอะ
ทำไม
เอาไปเอาเอาไปช่วย
อืมไอ้เหี้ยร้านทุกคนเลยสัตว์ <chuckles> สวยไอ้เหี้ย
ช่วยเสริม damage ได้แล้วนะ เวลร้อยแล้ว
ตัวผมตัวผมก็เวลลอยแล้วนะพี่ผมตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำตัวอะไร ผมก็เลยลงผมก็เลยลงไปนั่นแหละ
สวยสวยสวยไม่มีใครขึ้นมาเลยสวยค่ะสวย
ไม่นะเยี่ยม
สวยพี่สวย
เวลเพลย์